เอ๊ะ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 เออเอองั้นงั้นงั้นเออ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 เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
มาค่ะมื้อนี้มากินซอยจุค่ะกราบขอโทษขออภัยสำหรับผู้กินดิบเด้อของน้องของขวัญขอออกตัวไว้ก่อนเด้อสุกแล้วนะคะเพิ่นกินกับน้ำปลาเด้อลวกมาแล้วเด้อจ้าบ่ดราม่าเด้อ <laughs> สุกแล้วบอกพี่เขาก่อนสุกแล้วจ้าว่าซั่น
สุกแล้วค่ะ
โอเคเอากินรส
เว้ย
เร็ว อืมได้อยู่บ่เนาะ
อืม
แซ่บ
แซ่บ
ซอยจุ อืม กินบ้างบ้างอืม
เอาผักอะไรมา
อ่ะ
ผักกาดจันเด้อจ้า
<laughs> ขายป่ะ
อืมอร่อยมาก
ใช่ไหม
แบบ
อืม อืม
อืม
ลูกบ้านนี่กินผักเก่งด้วยค่ะ <laughs> ลูกบ้านนี่กินผักเก่งเอามา อืม อืมครับ น้องของขวัญกินสุกแล้วเด้อ อืม ดูตับ
ตับแล้วมา
อืม อืม
ได้หอมๆอ่ะ
อืม
อืม หอมเหมือนหนังไก่เลย
อืม เอามันนั่งไก่ กลิ่นหอมมันกลิ่นตับไหม แต่ตับมันหอม อืม
อืม อืมหอมหอมอ่ะแม่
อืม มันมักกินสามสิบกีบค่ะ ขอเมียแทนน้ำ
อันนี้สามสิบกีบเหรอ
เมียสามสิบกีบ
เอา ตอนเด็กยังยังบอกว่าแม่นเลย มันสามสิบกีบ
อะไร <laughs> สามสิบกีบ
มันมันเหมือน น้ำ
นี่เหมือนอะไร
น้ำของเม่นอะ
ฮะ
น้ำเม่น
มันเหมือนน้ำเม่นอืมใช่ค่ะ
อืม
อืมครับ แม่ซื้อมาน้อยวันนี้ว้ายสลัด ผัก เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ลวกให้ใหม่นะกินอะไรลูก
แม่จ๋า
ผัก จ้ากินผักอะไร ผักนี่ไหม
แม่วันนี้ จ๋า
จ้าจ้า
แม่ หนูสัญญากับแม่แล้วแม่
ว่า
แม่ ว่าหนูจะ หนูอยากไปทำเล็บแม่ต้องพาหนูไปทำเล็บนะวันนี้
อยากไปทำเล็บอยากไปทำเล็บอยากไปเฮ็ดเล็บอยากไปเฮ็ดเล็บเนี่ย พกบี แม่นบ่พกเพียอยากไปทำเล็บค่ะ จะทำสีไหนล่ะ
สีชมพู
โอเค
เข้มตลอด
บ่มันมันบ่เค็มหมาว่าหลาย
มาถึงผักที่หนูกินแม่ เอา
อืมหอม อืม
หมดแล้ว
อืม อืม มันแสบปานนั้นบ่ อืม โอ้ สดคักกันนะบ่ แสบแห้งบ่ลูก
เจ็บแห้งจัง
แสบแห้ง เอ้ามันหยังเหรอ มันหยังเสด็จมาพี่ อ่ะ เสร็จละตับอยู่ไหน
แม่กินหอมเหรอ
กระเทียม
แม่กินกระเทียมเหรอแม่กระเทียม กระเทียมแม่เอามาจากไหนอ่ะ
คุณยายปลูก
มันได้ต่อยเหรอ
ได้คุณยายจ่อย ขยับมา
ปวดปวดขานั่งก่อน
เอานั่งข้างบนหน่อย
โอ้
ไปไหนอ่ะ บ่เต้นท่านั่นบ่เอา
อืม
มามาเต้นเบิ่งนะ You love me มาเต้นตรงนี้ ได้ยังไง อ่ะ You love me and I love you อ่ะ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 เอ้ยเอ้ยเออเอองัดงัดงัดเออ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอออ้าวอ้าวไปไปเบิดแล้วบ่ เบิดแล้ว <laughs> มักเต้นค่ะ คนนี้จะรักสวยรักงามมากพี่บินไปไหนลูกพี่บินไปไหน
พี่บินไป
พี่บินไปโรงเรียนพี่บินยังไม่ปิดเทอม
เอ้า พักก่อนแล้ว
พักลงบอกพี่บินยังไม่ปิดเทอมนะคะ น้องของขวัญอยู่เลยอยู่เพื่อนผู้เดียว นอนกันไปครับเอื่อยแล้ว พี่ได้บินพุ่น ปิดเทอมกินเดือนพุ่น จะมันเลื่อนเดี้ยนโดนคัก ยำยังนั่นกินยังกินยังหึกินยังลูก
จนจนขึ้นมา
ซอยจุกินผักบอกหลายค่ะอันที่ม้วนๆไว้นี่ของบิ๊กตั้มเฮ็ดให้บิ๊กกินที่ว่าสิทายน้ำกันกับบิ๊กแต่ว่าของขวัญขอทายน้ำก็เลยไปลวกผักขี้ริ้วมาให้เพิ่นของขวัญแต่งตัวแล้วทาลิปสติกแต่ว่าพี่บินอ่ะพี่บินแต่บ่มักทาบ่มักทาลิปบ่มักทาครีมบ่มักทาหอดน้ำหอมสวยแล้วลูกผู้เพิ่นนี่มักทาเบิดซุแนวเอาพี่น้องค่ะเฮ้ยจักตอนกันบอกก็ลูกบอกหยาดหาสอนมาเห็นสิสดแจ่วอืมในแจ่วหอยข้นขนอืมให้ละพวกบีพวกเบียวไว้เลยอืมเอาพวกเพียใส่น้ำสดตับอืมแซ่บไปอาบน้ำแล้วลูกค่ะอันนี้คือตัวนี้คือมันบ่ทันได้สุกตัวที่ของขวัญกินสุกแล้วผ้าขี้ริ้วเบิดกับไปอาลาดกินพอหอมปากหอมคอกินเราสิไปออกกำลังกายให้เราค่ะช่วงนี้รักสุขภาพเพราะว่าอ่าตอนนี้ก็เฮ็ดคลิปกินมาสี่ปีแล้วพี่น้องสี่ปีห้าปีแล้วเนาะเฮ็ดเฮ็ดมันมันสะสมเนาะก็หันมาดูแลเจ้าของค่ะพี่น้องค่ะเอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ค่ะกกราบขอโทษขออภัยสำหรับผู้คนบ่กินดิบบ่กินซอยจุน้ำเด้อจ้าเด้อน้องของขวัญใครที่มาดูมาอ่าดูใหม่ของขวัญกินแบบสุกนะคะไม่ได้กินแบบดิบเด้อค่ะเด้ออย่าด่ามาเนาะไปละค่ะพอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ